สวัสดีครับนะ The Daily Talk by Thiwa รายการการเงินง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะฮะวันนี้มาพบกันเนาะเร็วขึ้นมานิดนึงนะเริ่มฟื้นนะเริ่มฟื้นบ้างเนาะ เริ่มฟื้นบ้างหลังจากที่โอ้ต้อง ตื่นเช้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านะเดือนหน้าต้องปรับเปลี่ยนเวลาแน่นอนนะต้องปรับเปลี่ยนเวลาแน่นอน วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะ ว่าจงประเมินตัวเองอย่างแท้จริงนะซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะผมเคยพูดไปแล้วเรื่องการประเมินตัวเองเนี่ย นะการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตนะการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตการที่เราจะเปลี่ยนฐานะการที่เราจะขึ้นไปสู่หลักล้านนะ จากคนหลักร้อยนี่ละนะฮะ อันแรกเลยต้องประเมินตัวเองอย่างแท้จริงหรืออย่างเที่ยงตรง นะ จงประเมินตัวเองอย่างเที่ยงตรง เนาะ ไม่แน่ใจว่าใน ใน ในหัวข้อคลิปผมเขียนไว้ครบหรือเปล่านะฮะถ้าเดี๋ยวเขียนไม่ครบเดี๋ยวผมเข้ากลับไปแก้หัวข้อคลิปใหม่นิดนึงนะฮะมีความมีความเอ๊ะ นะมีความเอ๊ะขึ้นมานะในเรื่องนี้เนี่ยเราต้องประเมินตัวเองก่อนนะอย่างเที่ยงตรงนะย้ำนะเที่ยงตรง นะบ่ายโมงไม่ได้ฮะ หรือสิบเอ็ดโมงไปนั่งประเมินไม่ได้ <laughs> ขำเนาะขำมากอะโค้ชเลย นะการประเมินตัวเองอย่างแท้จริงนะฮะอย่างเที่ยงตรง มันจะทำให้เราไปได้เร็ว นะแล้วก็ทำได้ นะอย่างเช่นการที่เราจะ มีหนึ่งล้านบาทในหนึ่งปี ประเมินตัวเองเลยฮะอย่างเที่ยงตรง นะเป็นกลางเป็นธรรมเป็นอิสระที่สุดนะนั่นก็คือเอ้ยฉันทำงานอะไรวะ รายได้เท่าไหร่วะ ทำงานอะไรเนี่ยอาจจะไม่ต้องคิดมากนะฮะ ถ้าเราทำงาน โอเคมันได้อยู่แล้วนะรายได้ นะรายได้ยังไงแล้วเรามีรายจ่ายยังไงนะรายได้ลบรายจ่าย นะมันจึงเกิด bottom line นะฮะยังไม่ต้องไปคิดเอารายได้ลบรายจ่ายแล้วเป็นเงินเก็บ หรือเป็นเงินลงทุนยังไม่ต้อง กระโดดข้ามขั้นไปคิดตรงนั้นนะเอาแค่ตรงนี้ก่อน นะรายได้หรือรายรับลบรายจ่ายนะเสร็จแล้วเราจะเจอ bottom line bottom line คืออะไรนะนั่นคือสภาพคล่อง สภาพคล่องที่เรามี นะ บวก เสมอตัวหรือติดลบ นะบวกเท่าไหร่นะเงินเดือน สองหมื่น นะรายจ่ายรายได้ สองหมื่น รายจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โอเคเห็นละราย สภาพคล่องเราบวกอยู่ที่ สองพัน เว้ย นะรายรายรับ สองหมื่น รายจ่าย สองหมื่น ไอ้ไอ้แม่งเสมอตัวเว้ยนะทำยังไงนะ รายรับ สองหมื่น รายจ่าย สองหมื่นสอง เออชัดเจนเลยให้กูติดลบ นะฉันติดลบกูติดลบว่ะ นะ แค่นี้เราก็จะเจอเจ้าคำที่ที่เรียกกันว่า bottom line นะหรือบรรทัดสุดท้ายนั่นแหละคำตอบสุดท้าย เราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรามีปัญหาอยู่ที่เท่าไหร่ นะสวัสดีครับนะ เรามีปัญหาอยู่ที่เท่าไหร่ นะอย่าเพิ่งไปคิดนะโอ้ยฉันมีหนี้ตั้งหลายแสนฉันมีหนี้หนึ่งล้านบาท อันนั้นไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันคือประเด็นเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ประเด็นหลัก นะการที่เราจะแก้ปัญหาตรงนั้นเราต้องหา bottom line ของชีวิตเราก่อนณปัจจุบัน นะณปัจจุบัน ว่าเอ้ยเราบวกหรือเราติดลบนะวิธีง่ายไหมวิธีง่ายๆการประเมินตัวเองแบบง่ายๆนะและทีนี้เราก็เริ่มมาดูแล้วว่าเอ้ยเอ่อเราเพิ่มรายได้ได้ไหมเพิ่มรายรับได้ไหม นะเพิ่มรายรับได้ไหม ยากกว่า อันนี้ยอมรับนะยอมรับผมนี่คนหนึ่งยอมรับการเพิ่มรายได้บางทีเป็นอะไรที่ยากและบางทีเป็นอะไรที่ง่าย นะทั้งที่ผมมีปัจจัยเกื้อหนุนหลายๆอย่างบางครั้งผมก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะจึงทำให้การเพิ่มรายได้มันเป็นอะไรที่ยากขึ้น นะมันเป็นอะไรที่ยากขึ้น ผมทำอะไรบางอย่างไม่ถูกแน่ๆแหละนะอย่างเช่นตอนนี้นะ YouTube นะฮะ รายได้ไม่เข้า นะเป็นปี นะ แสดงว่าเราทำอะไรบางอย่างไม่ถูก หรือไม่ใช่ นะจะบอกไม่ถูกมันก็ไม่ไม่ใช่นะต้องบอกว่าทำอะไรบางอย่างไม่ใช่หรือไม่สอดคล้อง นะแต่เราก็มาดูในประเด็นหลักของเราเฮ้ยเราต้องการยืนยัน ตัวเองเราต้องการยืนยันยืนยันตัวเองนี่ไม่ได้มามายืนยันว่าฉันรวยฉันรวยไม่ใช่นะยืนยันตัวเองในเชิงที่ว่าความคิดนี้ถูกต้อง ความคิดนี้ถูกต้องแผนการนี้ถูกต้อง นะ แล้วทำไมยังไม่ได้อะไรดีขึ้นมากกว่านี้ล่ะนั่นคืออาจจะเป็นเพราะเราไม่สอดคล้องกับสังคม กลุ่มใหญ่ ซึ่งสังคมกลุ่มใหญ่นะกำลังไหลลื่นไปกับ ความเป็นอะไรที่ ไม่เน้นสาระ ไม่เน้นสาระ ขอมีความสุขสนุกสนานนะเฮฮาปาร์ตี้บันเทิงนะอะไรก็ว่ากันไป นั่นคือการเสพสื่อในยุคปัจจุบันนะและก็ในยุคนี้เลยนะสังเกตดูผมสังเกตดูคนที่เป็นโค้ชเป็นครูเป็นคนที่ ให้ความรู้ ทางด้านการเงินโดยตรงจิตวิทยาโดยตรงน้อยลงน้อยลงแล้วเขาก็หายหายกันไปนั่นก็คือหนึ่งทุกอย่างพอพูดไปเนี่ยมันมันก็มีจุดจบของมันอยู่แค่นี้ นะฮะ แต่เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันมีความละเอียดแล้วมีความซับซ้อนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่พอพูดไปแล้วคนที่เข้ามานั่งฟังก็ไม่ ไม่สามารถสื่อได้ก็ด้วยนะเขาไม่ได้ผิดนะ ผมเองผิด นะผมเองเนี่ยผิดหรือว่าไม่ถูกต้องอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คนสนใจในเรื่องที่อยากจะได้ ไม่ได้ นึกออกไหมอันนี้คือการยกตัวอย่างตัวเองมาประเมินณปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลยนะเรียวเลยนะเรียวๆเลยคือกำลังประเมินตัวเองเลยว่าเฮ้ย วิธีการเนี้ยหรือว่า ชุดเนี้ยชุดความคิดเนี้ยมันถูกนั่นคือหนึ่งการเก็บออมนะสอง รักษาไว้สามค่อยเอาไปลงทุน นะ สามขั้นตอนแค่นี้เองนะสามขั้นตอนแค่นี้เองสำหรับคนที่ยังไม่ได้ ทำธุรกิจอะไร เป็นมนุษย์เงินเดือน นะ หนึ่งต้องเก็บออม สองรักษาเงินที่เก็บออมไว้ สามค่อยยกย้ายไปลงทุนตอนที่เราเริ่มต้นแข็งแรงแล้วการแข็งแรงแล้วก็คือหนึ่งเงินที่หนาขึ้นความรู้ที่หนามากขึ้นความรู้ที่เยอะขึ้น นะค่อยยกย้ายไปลงทุน เรามักจะกระโดดข้ามขั้นตอนนะอยากรวยปุ๊บลงทุนสิเฮ้ย เนี่ย ลงทุนเลยหุ้นรายตัวเจ๊งครับลงทุนเลยกองทุนรวมเจ๊งครับ เพราะอะไรบางทีสิ่งที่เราลงทุนสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ผิด นะหุ้นที่เราเลือกถูกต้องด้วยเป็นหุ้นที่ดีเป็นกองทุนที่ดีนะทองคำเป็นสิ่งที่ดีนะ ทุกอย่างที่เราทำเป็นสิ่งที่ดี แต่ เราไม่ได้ดูข้อแรกที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นั่นก็คือ การประเมินตนเองอย่างเที่ยงตรงนะการประเมินตนเองอย่างเที่ยงตรงนั่นก็คือจงหา bottom line ของตัวเอง นั่นก็คือหนึ่งเอารายรับตั้งลบด้วยรายจ่ายเสร็จแล้วเราจะเจอบรรทัดสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือติดลบอยู่เท่าไหร่ แล้วจงพุ่งความสนใจไปตรงที่ติดลบเท่าไหร่ ถ้าติดลบเดือนละ สองพัน นะก็เอามาหารดูสามสิบวัน นะเดือนละ สองพัน นะ รายได้ สองหมื่น นะใช้ สองหมื่นสองพัน นะติดลบอยู่ สองพัน โหดูเป็นเงินที่เยอะแต่พอเอามาเฉลี่ยเป็นวัน นะเป็นวันสาม สอง หกเท่ากับเท่าไหร่วันละหกสิบบาท ถูกไหม หรือเปล่าใครใครคำนวณตัวเลขให้หน่อยนะสวัสดีครับ อ่าสวัสดีฮะขอบคุณครับ นะ ใช่วันละหกสิบบาทเอง พอเรามาหารเฉลี่ยเป็นวันนะ ติดลบวันละเดือนละ สองพัน นะเรามาหารเฉลี่ยออกมามันเท่ากับตกวันละหกสิบบาทเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโจทย์ที่จะทำให้เราแก้ปัญหาชีวิตแล้วก็พลิกจากคนจนหรือคนไม่มีคนที่กำลังมีปัญหาขึ้นไปเป็นคนที่หลุดพ้นจากปัญหามากขึ้นนั่นก็คือแก้ยังไงวะเพิ่มรายได้อีกวันละสามสิบบาทได้ไหมแล้วลดรายจ่ายวันละสามสิบบาทได้ไหมมันก็จะกลับมาเสมอตัว ถูกไหม แต่ถ้าเราเราอยากขึ้นไปเร็วกว่านั้นนั่นก็คืออาจจะเพิ่มรายได้ วันละหกสิบบาท แต่ ถ้าเรามาวิเคราะห์แล้วการเพิ่มรายได้มันยาก นะการที่เรามานั่งประเมินตัวเองแล้วเนี่ยเฮ้ยเพิ่มรายได้มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉันกินเงินเดือนอย่างเดียวฉันไม่มีค่าคอมมิชชั่นแล้วฉันก็ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นอาจจะไปเลือก choice ที่สองนั่นก็คือ ลดรายจ่าย วันละหกสิบบาท ทำได้ไหม ซึ่งวันละหกสิบบาทไม่ยากนะฮะแต่เวลาที่เราซื้อ Netflix เราซื้อโปรแกรมเอ่อ อะไรต่างๆต่อเดือนทำไมเราซื้อได้ แต่เราซื้อ โปรแกรมที่จะเปลี่ยนชีวิตเราอย่างเงี้ย ทำไมทำไม่ได้นี่คือส่วนที่เราจะต้องเอามานั่งคิด นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เสนอให้นะฮะหนึ่งวิธีแรกไปแล้วนะ ในเรื่องของการ ประเมินตนเองอย่าง เที่ยงตรง ไม่ว่าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรคุณอยากจะมีโปรเจกต์อะไรที่กำลังคิดอยู่เริ่มเลยฮะแล้วนำตัวเองมาประเมินอย่างเที่ยงตรงก่อน ประเมินตัวเองอย่างเที่ยงตรงก่อนเลยว่า เอ้ยเรามีความรู้อะไรเรามีรายได้ยังไงเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เรามีปัญหาอะไรบ้างนะเรามีครอบครัวไหม นะเรามีแฟนหรือเปล่าเรามีคนคุยไหมนะเราเฮฮาเยอะไปหรือเปล่าเราไป กินเหล้ามายากับเพื่อนเยอะหรือเปล่านะเราต้องมีสังคมหรือ community หรือว่า connection อะไรอย่างไรบ้างและเราควรที่จะเรียนรู้เรื่องอะไร ผมมั่นใจนะว่า ผมไม่รู้หรอกว่าธุรกิจที่คุณอยากจะทำกันเนี่ยหรือโปรเจกต์ที่คุณอยากจะทำกันเนี่ยมันต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะแต่ผมรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง นะ เอาเป็นว่าผมไม่รู้หรอกว่ารายละเอียดของงานหรือโปรเจกต์ที่คุณต้องการจะทำเนี่ย มันคืออะไรและมันจะต้องมีรายละเอียดยังไง แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าคุณจะต้องเริ่มทำมันเลยด้วยการหนึ่ง ประเมินตัวเองอย่างเที่ยงตรง เสร็จเรียบร้อยนะเมื่อเห็น ข้อได้ข้อเสีย เรียบร้อยมาแก้ไขปัญหาปรับตรงข้อเสียนิดหนึ่งแล้วก็พุ่งไปที่ส่วนที่เราจะได้ นะอ่ะอันนี้อันที่หนึ่งผ่านไปเนาะ สวัสดีเพื่อนๆใหม่นะวันนี้ที่ทักเข้ามาคุณ สองพัน เนาะผมขออ่านนี้เนาะ พี อี ที นะฮะ ขอบคุณมากครับนะฮะ อันแรกผ่านไปนะการประเมินตัวเอง ทำให้หา bottom line เนาะ bottom line หรือสภาพคล่อง ย้ำนะสภาพคล่อง หลายคนอาจจะรู้แต่ไม่ได้สนใจ หลายคน สนใจแต่ไม่รู้ หลายคนไม่รู้และไม่สนใจ แต่ในใจลึกๆอยากจะได้ความร่ำรวยหรืออยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากจะเปลี่ยนตัวเองอยากจะพัฒนาชีวิตตัวเองขึ้นแน่นอนฮะใครก็อยากจะมีเงินล้านถูกปะ พูดถึงความรวยใครก็อยากรวยถูกไหม เพียงแต่คุณตัดสินใจที่จะรวยหรือยังคุณตัดสินใจที่จะทำหรือยัง นะฮะมันอยู่ที่หนึ่งการตัดสินใจด้วยเมื่อตัดสินใจแล้ววิธีการทำนะฮะมันก็เกี่ยวข้อง นะเกี่ยวข้องด้วยการอย่างเช่น อย่างที่เคยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งประเมินตนเอง นะ เราขาดอะไรบ้างนะเรามีปัญหาการเงินเท่าไหร่เราขาดความรู้ด้านไหน อ๋อแล้วขอย้ำนะฮะความรู้หรือว่าวิชาที่ควรเรียน นะคือ จิตวิทยา นะ จิตวิทยาความสำเร็จด้านการเงิน ผมลองเอาเอาหลายๆเรื่องของหลายๆคน ของหลายๆคนที่ล้มเหลวของหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จแม้แต่คนที่อยู่ ที่ผมมองเห็นในโลกออฟไลน์และออนไลน์มานั่งคิด วิเคราะห์ นะฮะ declare ตัวเองด้วยไปพร้อมๆกันนั่นคือ คนสองคนทำอาชีพเดียวกันแต่คนหนึ่งรวย นะอีกคนหนึ่งจนและเจ๊ง ใน area เดียวกันนะ ในพื้นที่เดียวกัน นั่นแสดงว่ามันต้อง มีอะไรบางอย่าง ถูกไหม เทพเจ้าเข้าข้างกันเหรอ เอาถ้ายกเรื่องนี้มานะเอาผมจะบอกเอาจริง มันไม่เกี่ยว ผมคิดว่า แล้วก็หาข้อมูลความจริงนะเทพเจ้าช่วยมันเหรอนะทั้งที่เป็นคนดีทั้งคู่ ถูกไหมฮะ พระเจ้าช่วยมันเหรอ ถูกไหมฮะ ไม่ใช่ ความโชคดีมีตลอดอะไม่ใช่ มันต้องเจอปัญหาเดียวกันดิ ใช่ไหมฮะ เพียงแต่คนหนึ่งทำสิ่งที่ใช่และอีกคนหนึ่งทำสิ่งที่ไม่ใช่ การที่เราจะทำสิ่งที่ใช่มันต้องเริ่มจากประเมินตัวเอง และการที่เราจะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ใช่ เราต้องประเมินตัวเองว่าเราทำอะไรลงไป นะประเด็นนี้ น่าคิดนะฮะฝากไปคิด ส่วนใครสำเร็จอยู่แล้วพัฒนาต่อไปดีมากเลยนะขอบคุณมากแล้วถ้าเป็นไปได้นะเอาเข้ามาช่วยกันแชร์ช่วยกันปรับเปลี่ยนสังคมไทย เนาะในใจผมมาต้องการอะไรรู้ไหมตอนนี้ซึ่งมันใหญ่มากนะ ผมอยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปในในเชิงอีกแบบหนึ่งเลยไม่ใช่ประเทศที่มีนวัตกรรมเพราะว่าประเทศเรามาในด้านนวัตกรรมไม่ทันแล้วมั้ง นะเพราะชีวิตผมผ่านมาเนี่ยห้าสิบปี <laughs> นะไม่เห็นนวัตกรรมอะไรที่มันเป็นไทยอ่ะ นะโทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่ก็เป็นของซัมซัมซุงเป็นของ เกาหลี ถ้าไม่เกาหลีก็อเมริกาก็เป็นของสตีฟจ็อบส์เป็นของใครๆนะ เรื่องราวของข้อมูลที่ใช้ต่างๆสิ่งต่างๆก็เป็นของต่างชาติทั้งหมด เราจึงไม่มีนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขึ้นไปได้เนี่ย เราอาจจะต้องยึดแบบอย่างสิงคโปร์หรือเปล่า นั่นก็คือ เป็น ประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่เก่งด้านการเงิน คุณอาจจะได้เรียนรู้มากกว่าผมมากๆแน่นอนไม่อาจจะหรอกคุณเรียนรู้เยอะกว่าผมแน่นอนมีการศึกษาเยอะแน่นอนมีความรู้เยอะแน่นอนมีคน connection ที่ดีกว่าแน่นอนนะแต่ถ้าเรามาช่วยกันปรับเปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ลงทุนด้านตลาดเงินตลาดทุน ที่ใหญ่ที่สุดหรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย ถ้าทำได้นี่โอ้โหผมจะชอบมากเลยแล้วก็ใครจะต้องมาในเรื่องการลงทุน เพราะเราไปนวัตกรรมไม่ได้ ใช่ไหมปัญหาการถูกหลอกปัญหาการ โกงกินอะไรอีกเยอะแยะเลย นะเรื่องปัญหาการโกงกินในในสภาเออปุ๊บปุ๊บ <laughs> ในในในระบบเออต้องใช้คำนี้นะในระบบเนี่ยผมไม่พูดถึง แต่ผมพูดถึงว่าปัญหาที่เราเจอนั่นก็คือการหลอกลวงนะอย่างเช่น กลุ่มมิตรเนี่ย มิจฉาชีพเนี่ยกลุ่มการหลอกลวงทางด้านการเงินการลงทุนอย่างเช่นเมื่อเช้านี้ผมผมเลื่อนฟีดในในแอปดับนะแล้วก็แอปอื่นๆด้วยนะก็ก็เห็นนะลงทุนวันนี้ ห้าหมื่น บาทนะฮะ ได้คืนนะฮะหรือได้กำไร นะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเฮ้ยนั่นเท่ากับกำไรสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยคร่าวๆก็มีคนเชื่อแล้วก็มีคนแห่กันลงทุน ซึ่งเรื่องเนี้ย มัน <coughs> มันเกิดจากการที่ไม่ได้ประเมินตัวเองกันเลยเหรอ ถูกไหมฮะทำไมผมจึงมามาพูดมาขยี้มาบี้มาย้ำมาขยำจนเละให้คามือออกไปเลยให้ได้เนี่ยว่าเฮ้ย ลงทุนอย่างเงี้ยมันมีจริงไหมมันเป็นไปได้เหรอถ้าลงทุนได้ขนาดนี้แล้วจะมาทำไมล่ะ ถูกไหมก็ไปทำคนเดียวแน่นอน นะหรือทำอยู่กับครอบครัวทำอยู่กับเพื่อนจะมาให้มึงมาลงทุนกับกูทำไม ถูกป่ะ มันต้องคิดเองวิเคราะห์เองเสร็จแล้วก็ประเมินตัวเอง นะหนึ่งโลภหรือเปล่าสองอยากได้เกินไปหรือเปล่า นะอยากโกยหรือเปล่าอยากโกงหรือเปล่า ถูกไหมมาคิดเรื่องพวกนี้เราก็ชัดเจนแล้ว นะเสร็จแล้วคนที่ไปลงทุนนะจำนวนเยอะด้วยนะ เป็นยี่สิบสามสิบล้านบาท เห็นไหม วิธีที่มันไปแล้วถูกต้องนั่นก็คือกลับมาดูตัวเองประเมินตัวเองอย่างเที่ยงตรงเสร็จแล้วก็เริ่มต้น เก็บออม นะเริ่มต้นเก็บออมคุณจะเก็บออมด้วยอะไร สลากออมสินสลากออมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นธอสธกส ออมสินหรือว่าจะเป็นทองคำ นะบอกเลยทองคำผมไม่ได้เก็บแล้วผมเคยเก็บทองคำอยู่พักหนึ่งระหว่างที่ทำการเก็บด้วยสิ่งนี้นะกับ ระหว่างที่ทำการเก็บด้วยออมสินนี่แหละจะใช้คำว่าสิ่งนี้ดูแบบไม่กล้าพูดถึงเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ระหว่างที่เก็บสลากออมสินกับทองคำไปด้วยกัน นะผมจึง มานั่งประเมินตัวเอง ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทองคำมันดีมันอาจจะขึ้นได้เยอะขนาดนั้นแต่ปริมาตรของมันอยู่ที่เท่านี้ นะแต่สลากออมสินเนี่ยผมใช้พลังทวีของมันได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะมากขึ้นแล้วพลังทวีของมันมีเยอะเพียงแต่เราจะกล้าจ่ายเท่าไหร่ นะการที่เราจะจ่าย นะการโยกย้ายเอาไปลงทุนเพิ่มเนี่ยมันที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมจึงตัดทองคำออกไป นะ เริ่มเข้าใจมากขึ้น เนาะฝากไว้เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วนะนั่นก็คือ จงประเมินตัวเองฮะ นะแถมนิดนึงก็ได้ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อนฝูงที่ทำงานนะประเมินตัวเองก่อน อย่างอย่างเที่ยงตรงเลยนะหนึ่งฉันความสามารถอาจจะไม่ถึงในเรื่องที่ทำงานฉันต้องพัฒนาเรื่องอะไรนะฉันมีแต้มต่ออะไรบ้างนะแล้วฉันมีตรงไหนที่ติดลบ พิจารณาตรงนี้นะเมื่อประเมินตัวเองอย่างแท้จริงแล้วเราจึงยอมรับแก้ไขและออกห่าง เนาะ อย่างเช่น เออไม่ยกตัวอย่างนะเกี่ยวกับบริษัทไม่เอา ไว้วันหลังๆดีกว่า <laughs> นะอันที่สองนะเมื่อกี้เรื่องการทำงานใช่ไหมอันนี้มาเรื่อง ความสัมพันธ์ของเพื่อนเราก็มาประเมินตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะหนึ่งเรา แสดงตนยังไงนะเรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนยังไงเราแสดงความคิดเห็นยังไงเราช่วยเหลือเขาหรือเปล่าหรือว่าเรา ไม่ทิ้งตรงกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะมันก็ต้องประเมิน ทีนี้ไปจนถึงความรักคนคุยหรือว่าการมีความสัมพันธ์ในในเชิงหนุ่มสาว ใครที่หนุ่มๆสาวๆอยากจะมีลูกมีแฟนนะก็ประเมินตัวเองเลย นะ ยอมรับเขาได้ไหม นะ และเราจะพร้อมไหมที่จะปรับเปลี่ยน เพื่อเป็นในสิ่งที่เขาชอบไม่ใช่ให้เขามาปรับเปลี่ยน เป็นสิ่งที่เราชอบนะ สอง เราทนรับ แรงกระแทกของเขาได้ไหม ถูกไหม พูดง่ายๆเลยทนเราทนรับความไม่ดีของเขาเนี่ย ได้แค่ไหน และเราควรจะปรับปรุงความไม่ดีของเรา อย่างไร นะอันนี้ก็ลึกๆลงไปอีกเนาะแต่หมดเวลาแล้วนะผมก็ฝากไว้แค่นี้ในเรื่องของการประเมินตัวเองอย่างเที่ยงตรงนะซึ่งเป็นอะไรที่ ผมคิดว่ามันดีนะแล้วควรจะเริ่มต้นทำนะซึ่งผมพูดมาบ่อยมากๆนะแล้วก็การที่ทำไมเรา จึงสนใจเรื่องจิตวิทยากันน้อยเพราะว่าฟังหรือพูดแล้วมันไม่ได้สนุกสนานเหมือนเหมือน อะไรต่างๆนานาเนาะ ก็ประเมินตัวเองว่าทำยังไงผมจะทำให้มันสนุกสนาน นะ จะทำยังไงให้มันสนุกสนานเนาะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาปรับเปลี่ยนนะ แล้วก็พัฒนาตนเองแต่การพัฒนาตนเองในเชิงแนวที่สนุกสนาน มันก็จะส่งผล ไปในเชิงสนุกสนานเป็นส่วนใหญ่ นะแล้วก็การเข้าใจมันก็จะเป็นลักษณะที่ถูกแหละแต่มันก็จะมีผิดติดไปเสมอ นะ ทุกครั้งทุกอย่างแหละเนาะเข้าใจ อ่ะวันนี้แค่นี้นะขอบคุณนะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทักนะฮะขอบคุณทุกคนแล้วก็ ขอเออขอนะนิดนึง กดไลค์กดแชร์หน่อย <laughs> นะกดไลค์กดแชร์หน่อย เนอะ ไปแล้วฮะ ไม่มีใครเข้ามาแล้วเนาะไปแล้ว